สวัสดีครับ ทริปนี้เราอยู่กับทีมงานเสี่ยใหมครับ ลอกหน้าดิน โอ้คันแรกก็เสี่ยวุ้นอีกแล้ว เสี่ยวุ้นจาก ทีมงานธนพลครับ มาวิ่งร่วมกับทีมงานเสี่ยใหม PC 130โคบัสุ หน้าดินสวยๆครับ โอ้เก่านอกนะนี่ เก่านอกของแท้ครับ ไป โอ้ ทีเด็ดทีเด็ด งานเที่ยวสบายๆครับ ชมคันต่อไปครับ เดก้า โอ้เท่าแกขับไมโครเองนะเนี่ย ทีมงานเสี่ยใหม ก็ใกล้เสร็จแล้วครับ อีกนิดเดียว อ้าว โอ้ดินทรายสวยๆเลยครับ รุ่นนี้บูมจะยาวกว่า SK 140 นะ จะยาวกว่าโกเบครับ ยาวกว่ากันนิดเดียว เอาตักสุดท้ายครับ ไป โอ้นุ่มน่วมเลยดูครับโอ้โหเรียบร้อยดับเลย ยังไงครับ โอ้ จมดินทรายครับ เอาสะกิดท้ายหน่อย ไป ทางน่วมจัด ฤดูกาลแรก ก็จะประมาณนี้ครับ โอ้ตามกันมาติดๆเลย อ่ะสองคันสุดท้ายครับ วันนี้ก็วิ่ง ประมาณ4คัน รถมาเยอะมากครับ ก็มีรถประจำทีมงาน2คันแล้วก็รถจากธนพลนี่2คันครับ รถร่วม2คัน โอ้ เสียงหวีดดีนะคันนี้เนี่ยไฮเทค โอ้ไวอยู่นะเนี่ย ดูครับยังไวอ่ะ ช่วงนี้ก็เจอแต่งานลอกครับงานขุดสระ งานขุดสระไม่ค่อยได้เจอเลย ไปทางไหนก็เจอแต่งานลอก <laughs> เอาตักสุดท้ายครับ เอาไป โอ้ เสียงยังโหดเลย คันนี้ก็เป็นรถประจำทีมงานครับ เป็นรถ เสี่ยใหม รถของเถ้าแก่เองเลยครับคันนี้ครับ ไป หมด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 โอ้ไม่หมดอีก โอ้ <laughs> มีแต่แรงๆเลย โอ้ หกเลย ชมต่อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ